และเริ่มแล้ว สมาชิกพรรคพลังประชารัฐซึ่งก่อนหน้าคุณไพบูลย์บอกไม่เกี่ยวเป็นเรื่องส่วนตัว คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะล่าสุดเช้านี้
ส่งหนังสือ EMS ไปที่กกต.อีกแล้วค่ะ
ให้สอบคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี มีเหตุต้องพ้นจากตำแหน่งนายกตามมาตรา 170 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 187 หรือไม่กรณีนี้ อ้างว่า ขอให้กกต.ตรวจสอบคุณแพทองธารว่า
ได้มีหนังสือลาออกจากกรรมการบริษัทต่างๆเนี่ยเมื่อวันที่ 15 สิงหาจริงหรือไม่
เพราะเมื่อวานนี้คุณแพทองธารเนี่ยให้สัมภาษณ์
ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกรายละเอียด ว่าได้ลาออกหมดแล้ว จากกรรมการบริษัทต่างๆรู้สึกว่าจะ 20 บริษัท
21 ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยให้สัมภาษณ์เมื่อวานมีเสียงไหม
นโยบายที่จะแถลงต่อสภาเริ่มเดินแล้วใช่ไหมคะท่านนายก
ค่ะเริ่มเตรียมค่ะ
ท่านนายกครับเห็นว่าลาออกจากกรรมการ21บริษัทในก่อนนี้จริงไหมครับ
นี่ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม ลาออกไปลาออกเสียแล้วอะไรที่มันขัดต่อกฎหมายเราก็ต้องทำให้หมดวันนี้ทีมฝ่ายกฎหมายช่วยกันทำจะกี่บริษัทไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้นะคะก็ดูกฎหมายเป็นหลัก
นี่ คุณเรืองไกรบอกว่า ได้มีหนังสือลาออกเมื่อวันที่15หรือเปล่าเหตุใด
จึงจดทะเบียนกรรมการออกวันที่ 19 สิงหาค่ะซึ่ง
หลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
คือแต่งตั้งเป็นนายกในวันที่ 16 แล้วคุณ
ไม่ใช่แต่งตั้งเมื่อราชโองการโปรดเกล้า18สภาโหวต16ใช่ไหม วันที่โหวตในสภาเนี่ย16
นะ 10
รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเนี่ยดูวันอาทิตย์ดูปฏิทิน
ใช่18 ค่ะ
วันที่18
สภาโหวตวันที่ 16 วันศุกร์
คุณเรืองไกรจะนับวันไหน คือ วันที่โหวตในสภา16สิงหา
แล้ววันที่ 18 รับโปรดเกล้าใช่ไหมคะแล้วคุณ เรืองไกรตั้งข้อสังเกตว่าคุณอุ๊งอิ๊งมีหนังสือลาออกจากกรรมการบริษัทวันที่ 15 แล้วทำไมถึงจดทะเบียนกรรมการออกวันที่ 19 ซึ่ง 19 ก็เท่ากับว่าหลังโปรดเกล้าเป็นนายกนะ ค่ะ
เอาอีกแล้วมันก็เป็นเรื่องประเด็นข้อกฎหมายอีก คือ มันจะมีประเด็นว่าการ ก็ได้ลาออกแล้วแต่เวลาไปยื่นจดเนี่ย เข้าใจว่าทางฝ่ายกฎหมายก็คงจะบอกว่า ก็วันที่โหวตก็ยังไม่รู้จะได้หรือเปล่า
แล้วมันก็ติดเสาร์อาทิตย์ต่อมา
และติดเสาร์อาทิตย์การจะไปจดทะเบียนมันต้องเป็นวันทำการ
ก็ต้องเป็นวันจันทร์ที่
ก็ 19เข้าใจว่าข้อต่อสู้ตรงนั้นนะ
19 ค่ะ ค่ะ
อันนี้พยายามจะดูจากคุณเรืองไกรแต่คุณเรืองไกรบอกทั้งถึงกกต.เลยกรณีดังกล่าว
เข้าข่ายจะเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 187 หรือไม่
อืม โดยคุณเรืองไกรอ้างอิงเป็นนั่งข้อๆเลยน้องไบรท์
ข้อ 1 ระบุว่า 26 สิงหาเว็บไซต์สำนักข่าวอิสราหัวข้อแพทองธารลาออกกรรมการธุรกิจเกลี้ยง 21 บริษัทเอาภายด้วย
อืม
หลังเศรษฐาพ้นวันเดียว
อืม
ลงข่าวพร้อมภาพมีข้อความบางส่วนดังนี้นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารลาออกกรรมการธุรกิจเครือชินวัตรเกลี้ยง 21 บริษัทมีสนามกอล์ฟเอาภายด้วยพบทำหนังสือมอบอำนาจ 15 สิงหาส่งลูกน้องยื่นจดทะเบียนกรมพัฒนา 19 สิงหาหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเศรษฐาทวีสินพ้นตำแหน่งคดีตั้งพิชิต 14 สิงหาเพียงวันเดียว
อืม
แล้วก็ระบุว่านางสาวแพทองธารได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกวันที่ 18 สิงหา
อืม
เป็นลูกคนเล็กก็บอกประวัตินะคะแล้วก็บอกว่าเป็นกรรมการบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทยจำนวน 23 บริษัทในจำนวนนี้เลิกดำเนินการ 2 บริษัทยังเปิดดำเนินการ 21 แห่ง
อืม
มูลค่าการถือหุ้นเกือบหมื่นล้านบาท
ล่าสุด
สำนักข่าวอิสราตรวจสอบพบว่าบริษัทดังกล่าวได้มอบอำนาจให้บุคคลอย่างน้อย 3 คนยื่นจดทะเบียนลาออกจากกรรมการของนางสาวแพทองธารทั้ง 21 แห่งแล้ว
ก็มีตัวอย่าง ก็คือไปยื่นจดทะเบียนวันที่19ใช่ไหม
19 วันจันทร์
19 สิงหา อิสราเนี่ยเขาบอกว่า มีกรณี ก็แปลว่าอิสราปกติเขานำเสนอเนี่ยเขาจะมีอะไรข้อมูลหลักฐานอ้างอิง
มันจะม
วันที่ 15ได้ให้ไปลาออกใช่ไหม
ี ค่ะมันจะมีคำขอจดทะเบียนลงวันที่รับเนี่ย19 สิงหาแต่มีข้อความในท้ายของแบบระบุข้อความขอรับรองว่าผู้ขอจดทะเบียนได้ลงลายมือชื่อต่อหน้าข้าพเจ้าจริงเมื่อวันที่ 15 สิงหา
อืม
และคำขอดังกล่าวลงนามโดยคุณแพทองธารและกรรมการผู้มีอำนาจอีกท่านหนึ่งชื่อคุณอุดมศักดิ์
อืม
คำรับรองการจดทะเบียนลงวันที่ 19 สิงหา
อืม ได้ระบุว่าการ หนังสือลาออกคุณหนังสือทางการมีหนังสือลาออกเมื่อ15ลงวันที่15สิงหามีผลตั้งแต่15สิงหาบริษัทได้รับเมื่อ15สิงหา หนังสือมอบหน้าบริษัทลงวันที่15สิงหาแต่ไปเสียอากรวันที่19สิงหา เข้าใจว่าตั้งแต่ก่อนโหวตแล้ว ก็มีกระบวนการที่อิสราเขาตรวจสอบและแต่คุณเรืองไกรมาตั้งคำถาม ว่าผลจากการพ้นจริงๆมันจะนับวันไหน นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
แปลว่าคุณแพทองธารเนี่ยทำขั้นตอนกระบวนการ ลงลายมือชื่อลาออก15สิงหา
ค่ะ
ก่อนวันโหวต1วัน
ค่ะ
ถูกไหม คุณเศรษฐาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนายก14โหวตนายกใหม่ 16ใช่ไหม
14 ค่ะ
คุณแพทองธารเนี่ย ทำหนังสือลาออก
วันที่15
วันที่15แต่มีการไปจดทะเบียนเนี่ย
วันที่ 19
วันที่ 19ซึ่ง เสียอากรสแตมป์ใบมอบอำนาจก็ปีเสียอากรสแตมป์วันที่19ข้อต่อมาอีกน้องไบร์ท ก็ดูกันต่อไป ข้อ 4 จากข่าวสำนักข่าวอิสรา รวมถึง Facebook เพื่อไทยที่ระบุว่าพรรคเพื่อไทยมีมติเสนอชื่อเมื่อ15 สิงหาคม มีเหตุอันควรสงสัยว่าแพทองธารได้ลาออก จากกรรมการบริษัทต่างๆในวันที่ 15 สิงหาจริงหรือไม่
ถ้ามีการมอบอำนาจลงวันที่ 15 สิงหาเหตุใดจึงไม่ไปจดทะเบียนในวันที่ 16 สิงหาซึ่งเป็นวันศุกร์ และทำไมจึงไปจดทะเบียนวันที่ 19 สิงหาซึ่งห่างกันอีก 4 วัน กรณีมีเหตุอันควรสงสัยเทียบเคียงกับกรณีของคุณทักษิณ ผู้ถูกร้องที่ 1 ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่เคยโต้แย้งกรรมการปปช.ไว้ในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี 44
คำวินิจฉัยปี 44 คืออะไร
คำวินิจฉัยปี 44 คุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้ถูกร้องที่ 1 นะวันนั้นคุณทักษิณเป็นนายกนะคะโดยระบุว่ามติของผู้ร้องที่ว่าผู้ถูกร้องคือคุณทักษิณจงใจยื่นบัญชีด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบเป็นมติที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะมีบุคคลที่พ้นจากตำแหน่งกรรมการปปช.แล้วเข้าร่วมประชุมและมีมติด้วยคือคุณหญิงปรียาเป็นการกระทำฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญแล้วก็พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต แล้วก็ไล่เลียงเนี่ยค่ะ ว่าคุณหญิงปรียาดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัท และยังดำรงตำแหน่งเป็นลูกจ้างอยู่ในวันที่ได้รับเลือกและหลังวันที่โปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นกรรมการปปช.ตลอดมาจนถึงวันที่ลาออกจากกรรมการปปช.
อืม อืม
สำหรับตำแหน่งเป็นกรรมการบริษัทวงอมรก็เพิ่งจะลาออกเมื่อวันที่ 8 มกราคม 44 โดยอ้างเหตุว่าลืมลาออกการดำรงตำแหน่งกรรมการปปช.ของคุณหญิงปรียาจึงไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
อืม
ผู้ร้องก็รู้เหตุที่คุณหญิงปรียาต้องพ้นจากตำแหน่งก่อนที่ผู้ร้องจะมีมติ
อืม
เพราะในวันนั้นมีประชาชนยื่นหนังสือต่อประธานกรรมการปปช.
อืม
ก็คือมีการอ้างอิงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อตอนปี 44 นั่นแหละค่ะ
แต่ว่าคุณทักษิณเคยไปบอกอย่างนี้
ว่าคุณทักษิณเคยโต้แย้งกรรมการปปช.เอาไว้
และสุดท้าย ข้อที่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ยื่นต่อกกต.ก็คือการลาออกจากกรรมการบริษัทต่างๆของนางสาวแพทองธารในวันที่ 15 สิงหาคมแต่กลับไปจดทะเบียนวันที่ 19 สิงหาคม
จึงมีเหตุอันควรตรวจสอบว่าวันที่ลาออกจริงคือวันที่ใด
และมีการทำเอกสารย้อนหลังหรือไม่
หากตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่ามีการลาออกหลังจากวันที่ 16 สิงหาจะมีผลให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 187 หรือไม่
โดนแล้ว ร้องอีกเรื่องหนึ่ง บางท่านฟังสนับสนุนเพื่อไทยบอกว่ามันเป็นเรื่องธุรการ แต่บางท่านบอกกรณีวันที่พวกนี้นะมันสำคัญ เพราะมันมีช่องว่างอยู่วันหนึ่งคือวันศุกร์ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณเรืองไกรยังบอกด้วยนะว่าขณะนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกนะ
เดี๋ยวรอให้หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องส่งข้อมูลมาให้ค่ะก็จะเอามาตรวจสอบแล้วจะส่งกกต.พิจารณาต่อไป
ท่านผู้ชมคิดว่าเกี่ยวกับลุงป้อมไหม ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ก่อนหน้าร้องเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องที่ไป ร้องเพลง กินอาหาร
ที่
ที่ชานวี
ค่ะแรนโซชันวีของคุณอนุทินนะคะ
แล้วเอาคุณพ่อไปด้วย
คุณทักษิณไปด้วย
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะในฐานะรองประธานกรรมการซอฟต์พาวเวอร์กับโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ค่ะ
เป็นเจ้าพนักงานของรัฐกฎหมายกำหนดว่าห้ามรับทรัพย์สิน หรืออะไรก็ตามที่เทียบเคียงไปทรัพย์สิน
ใครเป็นคนจ่าย
เอาวันนั้นไปเสียค่าฟรีเสียค่าอาหารไหม
ใครเป็นคนจ่ายค่าอาหารค่าตีกอล์ฟค่าแคดดี้
อันนั้นคือเรื่องแรกที่คุณเรืองไกรร้อง
ค่ะ
และคุณไพบูลย์นิติตะวันบอกว่าแม้จะเป็นสมาชิกพลังประชารัฐแต่ทำในนามส่วนตัว
ค่ะ
อันนี้ล่าสุดเช้านี้ ลาออกจริงหรือเปล่า
วันที่เท่าไหร่
ผลในทางกฎหมายคืออะไร
ค่ะ
นี่ ท่านผู้ชม อันนี้ยังไม่นับก่อนหน้านะท่านผู้ชม เอาผู้ร้องนิรนาม จำได้ใช่ไหม
ที่ร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทยอะค่ะ
เพราะ
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยปล่อยให้คุณทักษิณครอบงำคุณเศรษฐานะคะครอบงำผ่านทางคุณเศรษฐาที่ตั้งคุณพิชิตขึ้นมาโดยอ้างอิงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคดีคุณเศรษฐานั่นแหละ ค่ะ
ขณะที่พรรคเพื่อไทย คุณภูมิธรรมและใครต่อใครออกคุณชูศักดิ์สิรินิน ว่าที่รัฐมนตรีสำนักนายกก็บอก การตั้งรัฐมนตรีเป็นอำนาจของนายกโดยแท้ ตั้งคนนอกยังได้เลย มันไม่เกี่ยวกับพรรค อ้าวใช่ไหม
อ่ะใช่
เขาชี้แจงอย่างนี้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเขาชี้แจงเท่าที่เป็นข่าว
ก็คือเป็นเรื่องของตัวนายก
โยงมากับเรื่องไอ้ล่าสุดอะ ทุกอย่างเป็นอำนาจของนายก
คนเดียวโดยแท้
ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญจะบอกว่าเป็นเพราะคุณทักษิณ ก็เป็นเรื่องของนายก ไม่ใช่เรื่องพรรค อันนี้เป็นข้อต่อสู้ใช่ไหม
ค่ะ
นอกจากนั้นที่คุณไพศาลพืชมงคลได้บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้อีก 2-3 ข้อนะ
ก็จะมีเรื่องเข้าจุฬาเป็นนิสิตจุฬา
เรื่องตอนเข้าจุฬา แล้วก็เรื่องเอาพายสนามกอล์ฟ
ยายเนื่อม ปลุกผียายเนื่อม
ฮะ เอาพายธรรมิการาม จำได้ใช่ไหม ไม่อยากจะเท้าความมันตั้งแต่สมัยโน้นอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวมันยาวไปแล้วอะไรอีกเรื่องนะ
มี3เรื่อง เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเดี๋ยวนะคะ
ว่ากันต่อไปท่านผู้ชม ไหน ตรวจสอบกันทีละข้อวันนี้ โอ้โห คือ ท่านผู้ชมอย่าไปคิดเป็นเรื่องเล่นนะ
อ๋ออีกเรื่องนึงไปว่าไม่โดนแล้วค่ะ เพราะว่าเขาพูดแล้วพรรคเพื่อไทยพูดแล้ว พรรคร่วมรัฐบาลวันนั้นที่ไปประชุมกันที่บ้านจันทร์สองล่าค่ะ เพื่อจะตั้งรัฐบาลอาจจะโดนข้อหายินยอมให้บุคคลภายนอกมาครอบงำพรรค แต่คือวันนั้นมติมันเป็นคุณชัยเกษมไงแต่ท้ายสุดมันเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
อ๋ออันนี้คุณวิสุทธ์อะ วิสุทธิ์ชัยนรุณเป็นคนพูด
ค่ะบอกเมื่อวานนี้
ว่าถ้าครอบงำจริงก็ต้องเป็นคุณชัยเกษมสิ
ใช่
เพราะพรรคเพื่อไทยที่สุดก็เสนอคุณแพทองธาร
ค่ะ
ไม่ใช่ชัยเกษมทิติสิริใช่ไหม อ้าวไหน โอ้โหนี่ นักข่าวช่องนี้อวยลูกพี่ทักษิณใหญ่เลย ไอ้คนหนึ่ง อวยส้ม ตรงจะให้อยู่พรรคไหน ท่านผู้ชม
หมายถึงว่าพี่ยุทธกับไบร์ทคนละพรรคอย่างเงี้ย
ไม่ไปถึงผมเนี่ย บางคนบอกอวยลุงป้อม ตกลงจะให้อยู่พรรคไหน
อวยลุงป้อม อวยคุณทักษิณอวยคุณพิธา
ฮะ ให้อยู่พรรคไหนไม่พอใจออกไปได้ยินไหม ไม่ถูกใจปุ๊บเป็นอีกฝั่งหนึ่งทันทีประหลาด โกรธนะเนี่ย ฮะ เอาได้ยินตรงกันไหม ถ้าจะหาคนที่จัดรายการตามใจตัวเองเข้าห้องน้ำส่องกระจกแล้วพูดเอง ไม่ต้องดู เข้าใจเปล่า อะไร อันตะกี้ จะอวยลุงป้อม คือผมนี่เป็นคนประเภทคาดคั้นเอาตายเป็นฝั่งหนึ่งฝั่งใด ก็ให้ฝั่งนั้นเขาสะท้อนออกมาว่าเขาทำอะไร ใช่ไหม
ค่ะ
ถึงเวลาลุงป้อมไม่อวยด่าเลยเหรอ ฮะ นักข่าวเรานำเสนอ พลเอกประวิตรทำ หรือคุณทักษิณก็ไปทำนี่ หรือพรรคส้มไปทำงี้ อันนั้นเป็นนักข่าวหรือเป็นพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นเอาให้ถูกใจเข้าห้องน้ำส่องกระจกแล้วจัดเอง เข้าใจตรงกันไหม เอาให้ได้ดังใจเลย ใช่ไหม นี่อย่าให้ขึ้น